นะฮะมาถึงน้องคนนี้ของผม ผู้หญิงคนแรก แต่ไม่รู้ว่าคนเดียวหรือเปล่า และคนเดียวตอนนี้ที่ได้เป็นเดอะสตาร์คนที่4ของเมืองไทย
มีข้อสงสัย
พี่รุธคะ
ผมมองป้ายนั้นแล้วผมสงสัยมาก
ป้ายอะไรครับ
นั่นคือป้ายของแก้มใช่ไหมครับ
ใช่
ทำไมเป็น GMA ล่ะฮะ
GMA
ไหนครับ
เออจริงด้วยอะไรอ่ะ
นี่
เดี๋ยว คือ พี่คะหนูจ้างมาแพงเหมือนกัน
อันนี้ผมเชื่อว่า
GMA
ไม่ได้ตั้งใจ
GMA ย่อมาจากแกรมมี่ไงแก้มแกรมมี่
เดี๋ยวก่อนพอพูด GMA ปุ๊บข้างบนเปิดตัวไอขึ้นมาทันทีเลย
ดิวอรุณพงษ์อ่ะถูกต้อง นะฮะมาคุยกับคนนี้ดีกว่า แก้มนะฮะตอนที่เธอร้องเพลงอยู่ที่นี่เธอคิดว่าที่นี่เป็น Impact Arena หรือไง
พี่คะการแสดงทุกครั้งเราต้องเต็มที่นะคะ
เธอรู้ไหม เธอรู้ไหม ว่าเสียงของเธอไปถึงปากคลองตลาด แล้วเธอรู้ไหมเหล่าบรรดาแม่ค้าขายดอกไม้อยู่หน้าแล้ว
ทำไมคะ
คือเขาตะโกนเสียงสู้ไม่ได้
กิ่งเป็นอะไรคะลูก
ไม่มีอะไรค่ะจริงๆ
กิ่งเบาๆเบาๆอย่าไปเหมือนเขา
พี่เอก พี่เอกไม่บอกให้หนูเบามั่ง หนูก็อยากเบาจริงๆแล้วอ่ะ
พี่ พวกเราเอาเธอไม่ไหวแล้วล่ะ นี่รู้ไหมหลังเวทีแล้วเขาจะมีบอกว่าแม่มอสที่มาด้วยคุณแม่มอสเนี่ยคอยดูเมื่อกี้แม่มอสก็มาเฮ้ย
ค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ตอนที่แบบแต่งตัวให้แก้มอ่ะโอ้ยบอกให้แก้มเนี่ยหายใจ
จริงๆเป็นเรื่องจริง
นี่แก้มหายใจเข้าแรงๆ
ชุดนี้ควรจะใส่ได้นานมาก
แม่มอสเมาส์และแม่มอสอุ้ยตัวเล็กกว่าแก้มมาก
แล้วพี่เอกต้องเอามาเมาไหม พี่เอกคะ
เฮ้ย
บางทีเก็บไว้บ้างก็ได้ ใช่ว่าน้องจะดูดีไปแล้วตอนนี้ไม่เหลือแล้ว
เดี๋ยวก่อนฉันถามอะไรเธอหรือยังเนี่ย
ยังเลย
อ๋อยัง อ่ะความรู้สึกนี่เป็นครั้งที่เราแหละเท่าไหร่แล้วของแก้ม
น่าจะ ครั้งที่สองค่ะถ้าจะไม่ผิดครั้งแรกกับพี่ปนัดดา
โอ้โห
อ๋อครั้งแรกด้วยกันอ๋อ 3 ครั้งแล้วโอ้
ไม่ใช่ สาม
ขอบคุณค่ะพี่รุธ
ครั้งที่สามพี่รุธดีพี่รุธช่วยเขา
ครั้งแรกด้วยกัน
ค่ะพี่เอกหนูรู้ดีว่าหนูต้อง ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพี่เอกแน่นอน ไม่เป็นไร
ไม่แล้วแบบเป็นครั้งที่สามแหมร้องสเต็มกลัวจะไม่ได้มาครั้งที่สี่ใช่ไหม
ค่ะครั้งที่สาม ก็เป็นจุดหนึ่งที่คิดไว้แต่แก้มว่าเขาคงไม่เอาแล้ว
โอ๊ยอย่างนี้เหรอไม่มีทางร้องดีขนาดนี้ครั้งที่5 6 7 8ก็ต้องมีแก้มใช่ไหมครับ
แต่
อะไรคะสุภรุตแต่ชาตานนท์อยู่ได้ไหม
ผมว่าเขาอาจจะไม่ได้มาอีกแล้วก็ได้
ทำไมครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าคิวไม่ว่าง
อ๋อ
คือ เล่นละคร
คะ
เล่นละคร
อย่างเงี้ยเป็นนักแสดง
ใช่
มีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับล่าสุดจะมีซิงเกิลใหม่เพราะมากเพราะป่ะ
อืม
โอ้
โอ้
พี่รุธเป็นคนดีมากเลยนะ
ขายของให้น้อง
อะไรนะ
เดี๋ยวนี้อยู่บนเวทีนี่เขาเรียกว่า entertain ได้ด้วยนะเดี๋ยวนี้
ใช่ แต่ก่อนนะครับแต่ก่อนน้องแก้มนะครับถ้าใครเคยติดตาม
entertain
The Star 4นะครับหรือว่าออกมาจากบ้านแรกๆน้องแก้มก็จะ
เรียบร้อยใช่ใช่
พี่รุธคนเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เราจะมาจมปลักกับสิ่งเดิมๆมันไม่ได้
คือ จริงๆเราก็เปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเหมือนพี่เอกนะครับพี่เอกยังเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับพี่เอก
ถูกต้อง
รูท เอาอีกเอาอีก ชอบตรงมางอนง้อตรงเนี้ย อ่ะถ่ายรูปกันดีกว่า
ค่ะ
ดูสิจิวร้อนน้ำตาไหลเชียร์มัสคาร่าเปิดเชียร์ให้พี่อยู่ตรงกลางใช่ไหม ตรงนี้ดีกว่าเนอะใช่ป่ะครับ เปลี่ยนตัวเข้าหากัน
ไฟสาดฝั่งนี้แรงๆหน่อยนะคะ
นิวกิ่งอย่ามาบี้ฉัน อะไรอ่ะฉันเขินท่านี้เร็วๆ อะไรตอนแรกบอกให้เป็นรุดกับดิวตรงนี้ <laughs> ล้อเล่นอ่ะถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราให้น้องๆไปพักกันก่อนแป๊บหนึ่งเพราะเดี๋ยวจะมีเบลเล่นะฮะเรียกว่าชุดใหญ่ให้ทุกคนได้ยกย้ายส่ายสะโพกซึ่งไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า ไหวไหมอ่ะ อ่ะตอนนี้ปรบมือให้น้องนะครับไปพักแป๊บหนึ่งนะครับ ได้เล่นตลกกันด้วยนะ เบาๆเบาๆน้อง เดินซะสั่นเชียว